คู่นี้น่ารักนางเอกช่อง7โพสต์ภาพกับพี่ชายคนสนิท มื้อนี้ซูชิหวานคบหาดูใจกันมาได้ปีกว่าๆแล้วสำหรับคู่รักร่วมช่องอย่างพระเอกสายบู๊ อ๊อฟ-ชนะพล สัตยา กับนางเอกลูกครึ่งคนสวยฮาน่า ลีวิส โดยก่อนหน้านี้ฝ่ายชายได้ออกมาเผยว่ารักครั้งนี้ไม่เพียงแต่จะลงตัวเท่านั้น แต่ยังได้รับการสนับสนุนจากแฟนคลับแฟนละครเป็นอย่างดีเลยด้วย และพร้อมแต่งงานใช้ชีวิตคู่แล้วยังไงแฟนๆก็รอติดตามข่าวดีของทั้งคู่กันได้เลย ล่าสุด 8 กันยายน 2565 ฮาน่าได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนหนุ่มพร้อมแคปชั่นสุดน่ารักว่าฉลามอะชอบงับคุณ แต่หนูอะชอบพี่งับ หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แซวความน่ารักความหวานกันมากมาย อาทิโหแคปชั่นน่ารักนะ โอเคซูชิหวาน หุยมื้อนี้อาหารไม่ต้องนะ น่ารักมากค่ะ